Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาแนะนำจุดฟาร์ม PT กันนะคะ PT คือของย่อยนะคะ เช่น ไม้ มานา เล็บอสูร เศษผ้า แล้วก็หินค่ะ และของบางอย่างก็สามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้เล่นใหม่สามารถดูคลิปเขาเป็นแนวทางได้นะ สำหรับน้องตัวนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายเลย สามารถมาเวลได้ แล้วก็สามารถฟาร์มยา ฟาร์มกิ่งไม้ และน้ำเกสรไปขายได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงเขาโลโนโก้นะคะ ทางไปถ้ำซาฮามเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นที่ฟาร์มยานะคะ ทางค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่ามันเป็นทางลับ และมอนค่อนข้างจะตียากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามอนมันเวลค่อนข้างที่จะเยอะ แนะนำให้มาเป็นตี้นะคะ แต่มานาที่ย่อยมาได้ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถฟาร์มได้2อย่างนะคะ สามารถฟาร์มไข่ยักษ์ไปทำเป็นยาได้ แล้วก็ปีกไก่ที่ทำเป็นเล็บอสูรได้ค่ะ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ฟาร์มค่อนข้างง่ายเลย แล้วก็เป็นจุดที่สามารถฟาร์มยาไปขายได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ได้ยาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สามารถวาร์ปจาก โฮล่ามาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นจุดฟาร์มไม้นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายนิดนึงค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ตรงนี้ก็วาร์ปมาก็ถึงเลยค่ะ อยู่ตรงที่กำจัดขยะเปริโก้นะคะ ถ้าเขาพูดผิดเขาขอโทษด้วยนะ ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มไม้อีกที่หนึ่งนะคะ พื้นที่ค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยเขาจะทำคลิปสอนวิ่งให้ดูนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่สามารถดูคลิปเขาเป็นแนวทางได้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มผ้าแล้วก็ฟาร์ม mana นะคะ สำหรับ mana เขาแนะนำเป็นอีเวนต์ฤดูร้อนดีกว่านะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟาร์มง่าย แล้วก็ได้ mana เยอะมากๆด้วยค่ะ เดินมาอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอกับนกตัวนี้เลย สามารถฟาร์ม mana ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปขายก็ได้เช่นกันค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เหมาะกับคนที่อยากได้ยามาใช้ อยากได้ยาไปขาย หรือว่าอยากได้ของไปย่อยก็ได้เช่นกันค่ะ และมอนตรงนี้ค่อนข้างที่จะตีง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถมาคนเดียวได้ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นผีน้อยค่ะ ฟาร์มที่ค่อนข้างจะยากนิดนึง สถานที่ฟาร์มหินมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยค่ะ อยู่ที่ความยากง่ายของเลเวลตัวละครแล้วก็เลเวล monster นะคะ สำหรับใครที่สนใจตรงนี้สามารถวาร์ปจากสวนหิมะน้ำแข็งมาได้นะคะ แล้วก็วิ่งมาเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตียากมากๆเลย เขาแนะนำให้มาเป็นปาร์ตี้นะคะ หรือมากับเพื่อน หรือเกาะตี้ฝรั่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาสักส่วนใหญ่ แต่ว่าหินที่ย่อยได้มันได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นจุดฟาร์มผ้าค่ะ ขออภัยที่ไม่ได้ปิดตัวละครของคนอื่นนะคะและจุดสุดท้ายนะคะ เป็นจุดฟาร์มเล็บอสูรค่ะ จริงๆตรงนี้เป็นที่ฟาร์มหอยนะคะ แต่อีเวนต์หอยมันหมดแล้ว เราก็สามารถมาฟาร์มเล็บอสูรได้ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสอนเดินนะคะ ถ้าใครที่เดินถูกแล้ว สามารถกดข้ามได้นะคะ ถ้าข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่มองหาMราคาถูกนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะ